สวัสดีครับ อี พี นี้จะมาเล่น Sprite Priest ครับ ตัวที่ chain combo damage ได้แรงที่สุดในเกมครับ อธิบาย skill คร่าวๆครับ passive ของตัวนี้ครับ เขาจะเอาค่า heal ที่ทำได้ครับ จะเบาลงครึ่งหนึ่ง แต่ว่าจะเอาไอ้ครึ่งหนึ่งที่เบาลงครับ ไปยิงแรงเป็นสี่เท่าของครึ่งหนึ่ง สมมติปกติเราจะต้อง heal หนึ่งร้อยใช่ไหม เราจะเข้าเนื้อเราแค่ห้าสิบส่วนอีกห้าสิบเอาไปคูณสี่เป็นทำ damage ประมาณนี้ครับคร่าวๆ item ชิ้นแรกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ ผมเลยหยิบมาเป็น ตาช่างครับ กะว่าถ้าเกิดเจอ skill rare อะไรเงี้ย ผมจะได้ซื้อต่อเลย เพราะว่าตัวเนี้ยมัน skill rare ค่อนข้างสำคัญครับ พวกอีเวท Therapy Ray ประมาณนั้นครับ สอง สอง key หลัก ที่จะทำให้ติด chain combo ขั้นสุด แล้วก็ถ้าถ้าแบบว่า ไปสุดกว่านั้นก็คือไป feed damage ด้วยอะไรเงี้ยครับ หลักๆจะต้องไปคีก่อนตอนแรก ซึ่ง skill มาตัวแรกของเราก็เป็นคี boost ครับ ขึ้นคีมาให้ค่อนข้างค่อนข้างดวงดีนิดนึง ส่วน ulti ครับ ulti คือจะยิง damage สองร้อยสี่สิบ pure ๆนี่แหละ เป็น damage เวท แล้วก็ทำให้คู่ต่อสู้ ฮิวไม่ขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ค่อนข้างเยอะนะ เป็นเวลาสามวิมั้งถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ตาแรกครับแพ้พิกไปครับ ในตาที่ไม่มีโล่อย่างเงี้ยพิกค่อนข้างเฉิดฉายนะ แต่ว่ามี Sprite ถ้า Sprite เราหนาพอพิกเขาอาจจะยิงไม่ติด combo ก็ได้ครับ skill แรกเราเป็นคี boost ครับ จะเน้นไปที่คีก่อนเพื่อหาคีเวทครับ แล้วเดี๋ยวค่อยไป heal หรือจะไป heal ก่อนเอา Therapy Ray กับ อ่า lifesteal ก็ได้นะ แล้วแต่แล้วแต่สไตล์ครับว่าอยากไปทางไหนต่อก่อน แต่ว่าตาเนี้ยคนเล่นคีค่อนข้างเยอะครับ เราเลยต้องรีบไปคีก่อนไม่งั้นเดี๋ยว skill จะหมดก่อนครับ เพราะว่าฟอร์ชาโดก็ต้องเล่นคีอยู่แล้วครับสองคน แล้วก็มี Sprite Priest อีกหนึ่งคน รวมเราเป็นสี่ครับ ขั้นต่ำตอนนี้คือแย่งคีกันสี่คนครับ แล้วผมคิดว่าคุณโมทาโร่ก็น่าจะแย่งด้วยเหมือนกันครับ เพราะว่าคนนี้เขาชอบเล่น chain damage อยู่แล้วครับ ตอนนี้ skill เรายังตั้งตัวไม่ค่อยได้ครับ สไปยังตัวตัวกระเปียกเดียวครับ ก็เลือกคิแชร์มาให้ได้ skill คีแล้วก็ให้สไปตัวใหญ่ครับ พวก skill heal ต่างๆ เราจะแปะไว้อย่างละหนึ่งนะครับ เพื่อทำให้ passive เราอะ ติด active active ขึ้นเยอะอะไรเงี้ย ให้มันติด chain combo เยอะๆ ไม่เน้นแรง แรงจริงๆ คือมีแค่ healing คีครับ ที่เหลือเป็นแบบว่าทำให้ติด chain combo อย่างเดียวเลย เราก็จะแปะไว้อย่างละหนึ่งหนึ่งหนึ่งไว้ แล้วคุณเพอร์เฟกครับ ซื้อหยิบสมบัติมาเหมือนเราเลยครับ กะมาน่าจะใจตรงกันครับ กะมาหยิบ skill rare แล้วซื้อคูณสองครับ แล้วเป็นเราที่ชนะไปครับ เพราะละเพราะว่าเรามี Natural Healing ครับ ฮิวค่อนข้างแรงอยู่ครับ แล้วเราได้ Healing คีแล้วครับ เราก็ไปคีเรื่อยๆครับ อย่างน้อยมีติดไว้อย่างละหนึ่งครับ แล้วก็ เอช พี Heal สักหนึ่งครับ โอ้แล้ว skill ดีๆมารัวๆเลยครับ หยุดมือไม่ได้เลยครับ Regen Control ก็ดีครับ แต่ว่าสไปเราตัวลูกเล็กไปหน่อยครับ อาจจะต้องซื้อสไป Contact ก่อนหรือเปล่า แล้วเจอกับคนแคะสาย ulti ครับ คิดว่าเขาน่าจะเล่นเป็น ulti คิหรือเปล่าอะไรเงี้ย แล้วก็ ทำเลือดเยอะๆ ulti แรงๆอะไรเงี้ยครับ สายนี้ผมก็ยังไม่เคยลองนะครับ ว่าจะ work ไหม เดี๋ยวต้องไปรอดูนะครับ skill เขาค่อนข้างค่อนข้างมาดีนะ ได้ heal heal ulti level สูงอยู่เนี่ย ได้ heal ทีละร้อยยี่สิบเนี่ย น่าจะสามดาวหรือเปล่า แล้วชิ้นที่สองครับ ชิ้นหนึ่งเราก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ละ ลอง refresh ไปครับ อืม ก็ยังไม่มีอันไหนดีเลยครับ refresh อีกหนึ่งทีครับ ก็ไม่ไม่ work ครับ โอ้โห แต่ละอันที่ส่งมาให้ครับ ไม่ไหวแล้วครับ รีอีกไม่ไหวแล้ว เลือกเป็น Bloodstone ครับ ขอเงินเจ็ดร้อยครับ เอามาหา skill rare ก่อนครับ โอ้แล้วเลือกเป็น Regen Control ครับ สไปเลยลูกเลยเลยตัวเท่าลูกหมาเลยครับ ตัวกระเปียกเดียว แล้วมีฟอชาโดสองคนครับ แล้วก็มีโมทาโร่เป็นสายน้ำแข็งด้วยครับ ก็เลยซื้อต้านน้ำแข็งมาสักหนึ่งครับ ได้ Magic Key แล้วครับ ใช้เลยครับ อ่า แล้วก็ Healing Key ครับ skill หากินของเรา โอ้ แล้ว Magic Key ขั้นสามมาครับ เราจองไปก่อนเลย Healing Key ครับ skill แบกสาย heal ของเราครับ เดี๋ยวอาจจะซื้อเป็น เอช พี Heal ครับ เพื่อขึ้นหนึ่งดาว และ Healing Key เราสี่ดาวแล้วครับ ค่อนข้าง skill เราค่อนข้างทรงดีครับ ตานี้ เราซิ่ง เราซิ่งกว่าชาวบ้าน เราได้ skill ก่อนครับ ตอนนี้ติดแค่ว่า Sprite เราตัวลูกเล็กครับ damage ค่อนข้างสูงนะครับ damage ไป passive ของเราทำ damage ไปแปดร้อยครับ ตอนนี้หวังให้ได้ Therapy Ray แล้วก็ Lifesteal ครับ Skill Freeze Healing ค่อนข้างน่าสนใจครับ ถ้าเราไป freezing มันจะช่วยต่อกัน chain combo ได้ครับ แล้วเหลือดอกเบี้ยครับ อ้าว ไม่เหลือครับ ไปต่อครับ หมดตัวเลยครับ เจอกับอ้วนม่วงครับ ชาวออสโอเวอร์ลอดครับ damage ห้าเลยครับ ก็ยังดีครับ ถ้าเราหมดตัวแล้วเรา save เลือดห้าไปได้ครับ โอ้ แล้ว ulti เราติดคีครับ เจ็ดร้อย ตอนนี้เราน่าจะรู้ เราน่าจะรู้แล้วครับว่ารอบต่อไปเราจะต้องเจอใครครับ ถ้า ถ้าคิดแล้วว่าน่าจะไหวก็ดองเงินได้ครับ หาเก็บดอกเบี้ยครับ ถ้า damage เขาไม่เยอะมากอะไรเงี้ย แบบว่าเราแพ้แล้วเราเจ็บได้ ซึ่งจากที่ดูแล้วน่าจะเจอ อ่า Sprite Priest อีกคนหรือเปล่า damage สองครับ ไม่เยอะครับ เรา เราแพ้ได้ครับ ก็เก็บดอกเบี้ยไป อ่า แล้วเจอกับ Sprite Priest ครับ Sprite ยังลูกเล็กเหมือนกันครับ คนนี้ขึ้นเป็นทางสาย heal ก่อนครับ น่าจะไปหา Therapy Ray ก่อนครับ แล้ว heal ไม่ขึ้นครับ แล้วเรา heal แรงด้วยครับ heal แรงจากคี healing ครับ โอ้ แล้ว ulti ติดคีอีกต่างหากครับ เจอ magic คีขั้นสามเข้าไปครับ ร้องเลยครับ ไปครับ อัพกันต่อครับ รอบหน้าเราเจอพิกครับ ผมอาจจะต้องใส่สุดเพราะผมไม่อยากเสียเลือดห้า damage ครับ อ่า แล้วเช็คดูครับ ว่ามีใครเล่นสายที่เราจะต้องซื้อต้านหรือเปล่าครับ ก็ ก็มีครับ ก็เลยต้องซื้อครับ ขีน้ำแข็งครับ อ่า เพิ่มเลือดให้สไปซ์ เพิ่ม max เอช พี นิดนึงครับ แล้วก็เพิ่มเลือดให้สไปซ์ต่อครับ โอเค ตัวเริ่มโตแล้วครับ สไปซ์ เจอกับพิกสายเลดครับ แล้วก็สไปซ์ตัวเบลเลอร์เลยครับ ต้องรีบรัว damage ก่อนเขาจะติดสถานะ fury ครับ มาแล้วครับ ยิงรัวครับ รัวรัว อ่า แล้วเขายิง fury ติดสไปซ์เราครับ ทำให้ยิงรัวมากไม่ได้ครับ อือหือ รอดไปครับ นี่ขนาดใส่สุดแล้วยังเกือบแพ้นะครับ นี่เขายังไม่แพ้มาเลยเนี่ย แล้วเลือก เอช พี คีเพื่อให้คีขึ้นเป็นสามดาวครับ แล้วก็ เอช พี คีช่วยทำ damage ได้สูงด้วยครับ แล้วก็เป็นครี เอช พี ครับ แล้วก็ Repel Spike ครับ เพราะว่าตอนนี้มีสไปค์สองคนครับ ก็คือสไปค์พีทกับ ชาออสโอเวอร์ลอดครับ แล้วก็อาจจะมีบางคนที่ทำสไปค์ตัวใหญ่ๆด้วย เช่นมาพลิกตัวเมื่อกี้ แล้วก็ที่สำคัญครับ กักไว้ไม่ให้คนอื่นมาแก้เราด้วยครับ สไปค์เราจะได้ไม่ตัวไม่ตัวเล็กเกินไปครับ เจอคุณโมทาโร่เป็นเล่นเป็นงูสาย ulti ครับ แจกน้ำแข็งรัวๆครับ โอ้โห แล้ว ulti เราติดคีครับ ชิ้นที่สามครับ อืม item ไม่ค่อย work มากเท่าไหร่ครับ ผมเลือกเป็น Healing Gem ครับ เอามาช่วยยื้อแล้วกันครับ ขอมีเลือดเต็มๆหน่อยก็ดีครับ ตอนนี้เรายังขาด อ่า skill rare ของฝั่ง heal อยู่นะครับ combo เรายังไม่สุด แล้วก็ refresh หากันต่อครับ เช็คดูครับว่ามีคนเล่นน้ำแข็งหรือเปล่าครับ แล้ว Frost Shadow ครับ น้ำแข็ง ยี่สิบห้า แล้วครับ น่าจะใกล้มี Frost Nova แล้วครับ แล้ว Lifesteal มาแล้วครับ เดี๋ยวขาดแค่ Therapy Ray ครับ อาจจะต้องไปการันตีตอน สิบหกทับสิบหก หรือเปล่า เราเจอคุณเพอร์เฟกครับ น้ำแข็งค่อนข้างแรงแล้วครับ skill ค่อนข้างมาแล้ว
ปุย
อ่ะเราแพ้ด้วยครับ ทำไงดีอะแพ้
ใช่เลยครับ
อะไรพูดอะไรอะฮะ พูดดีๆดิ มีเด็กมารบกวนนิดนึงนะครับ ก็ refresh เก็บเลือดได้ครับ อ่ะเลือกเป็น น้ำแข็ง Spike ครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำ Spike ขึ้นหนึ่งดาวครับ โอ้แล้วตอนนี้ skill ดีทั้งคู่ครับ Healing คีกับคี boost แล้วก็เป็นต้าน heal ครับ เอาเอามา counter Sprite Priest ของอีกคนหนึ่งแล้วก็มากันให้ให้ตัวเองไม่โดนแก้ด้วยครับ ตานี้มี heal ครับ Holy Explosion ไม่ค่อย work ครับ มันจะทำให้ Sprite Priest อีกคนหนึ่งของเขาอะ รัว skill ได้ก่อนเราครับ แล้วคนแคะสาย ulti ครับ item มาสไตล์ยื้อครับ damage หลักของเขา อืม ก็ไม่ยังไม่แรงมากนะผมว่านะ เพราะแต่ ulti เขาค่อนข้างถี่นะ ก็ตามสไตล์ของสาย ulti แหละ เลือกเป็น Fury Key ครับ แล้วก็เป็น Base Rate เพื่อให้ติดสถานะ Fury ครับ อย่างน้อยเมื่อตอน Fury เราจะได้คีรัวๆครับ แล้ว freeze damage มาแล้วครับ แล้วก็ refresh ให้ครบเพื่อเอา Healing Gem ครับ แล้วเดี๋ยวรอบหน้าเราจะกดตาช่างเอา freeze damage ขั้นสองครับ Healing Ray หายไปไหนก็ไม่รู้นะครับ ขนาด อ่า พีท พีทอีกคนหนึ่งเขายังไม่มี Therapy Ray เลยอะ แต่เขาการันตีมาเขาไปเลือก Lifesteal แทนครับ เขาน่าจะเอาเอา Lifesteal มา combo กับ passive เขาก่อนอะไรเงี้ยครับ ฟอร์ชาโดคนนี้ครับ สาย chain เหมือนกันครับ แต่ว่า น่าจะ skill คีน่าจะยังไม่เยอะครับ เขาไม่น่าจะเป็นเน้นน้ำแข็งเยอะกว่าครับ แล้วตัวเรามัน chain damage แรงที่สุดในเกมอยู่แล้วครับ ต้อง refresh สามครั้งเอาเลือดครับ ก็เลือกเป็น เอช พี น้ำแข็งมาช่วยแปะน้ำแข็งนิดนึงครับ แล้วก็ Healing Rate สักเล็กน้อยครับ เพื่อให้ติดสถานะ Fury เพื่อเอา Fury คีครับ แล้วก็เอาเอา skill บานสาย heal ด้วยผมอยากได้ Therapy Ray อีกสอง skill จะได้การันตีละ ไม่รู้ว่าหมดบานไปหรือยัง มาเจอกับอ้วนม่วงครับ โอ้ แล้วซิ่งมาเลยครับ การเงินเขาอาจจะนำเราเล็กน้อยครับ แต่ damage เราค่อนข้างดุดุอยู่ครับ ตอนนี้ได้ freezing damage มาช่วยทำ damage ได้สูงอยู่ครับ แล้วไป Fury คิครับ แล้วก็มี อ้าว ไม่ได้ตัน ulti ครับ ไม่ทันระวังตัวครับว่ามีสาย ulti สองคนครับ ก็ไปคิน้ำแข็ง คิ Fury ครับ ตัน ulti พลาดไปอีกแล้วครับ พลาดไปสองแล้วครับ แล้วเราก็ healing เกมครบแล้วครับ อ่าแล้วเราต้องเจอกับ Sprite Priest ครับ แล้วเขามี Therapy Ray แล้วครับ แต่เรายังไม่มีครับ เขาน่าจะเป็นสไตล์สาย heal ครับ ไม่ได้ไม่ได้เป็นสไตล์สายคีอย่างเราครับ แล้วเรียบร้อยครับ เขาคีแรงครับ ดู healing คีเขาน่าจะแค่หนึ่งดาวเองนะ ไปที่คีกันต่อครับเมื่อกี้ แล้วก็ refresh ครับ ต้องการ heal ครับ เอ้ยไม่ใช่ เออใช่ใช่ต้องการ heal สองดาวครับ แล้วเป็น medical explosion ครับ ซื้อปุ๊บขึ้นสองดาวปั๊บ ได้ Therapy Ray แล้วครับ แล้วก็ refresh เอาเลือดครับ เหลือหนึ่งร้อยไว้เก็บดอกเบี้ยพอดีครับ แล้วเดี๋ยวรอบหน้าครับ ใช้ตาช่างซื้อ Therapy Ray level สอง เจอกับพิกแล้วพิกได้ skill ทองนะครับ ค่อนข้างเดือด แต่เราก็เพิ่งได้ Therapy Ray มาเหมือนกันครับ เดือดเหมือนกันครับ เรียบร้อยครับ chain skill ค่อนข้างค่อนข้างเยอะนะ ทำ damage ไปสิบสี่ครั้ง แต่ว่ามันหนึ่งดาวไงก็เลย damage น้อยกว่าชาวบ้านเขา ถ้าเกิดสองดาวก็จะ damage ขึ้นอีกเท่าหนึ่งเป็นพันสอง แล้วได้ Therapy Ray พันสองดาวแล้วครับ แล้วไปคีกันต่อครับ อย่างน้อยขอทำคีสี่ดาวครับ จะได้แรงๆสุดๆไปเลย แล้วเลือดเราเต็มแล้วครับ เราไม่จำเป็นต้อง refresh เพิ่มแล้ว ตอนนี้ทางเลือกมีสองทางครับ ว่าจะเป็น Wartime Rampage หรือว่า เอช พี คีสามดาวครับ เพราะว่าเราเรา chain damage อ่ะมันมันจบกันที่ภายในห้าวิแรกอยู่แล้วครับ ฉะนั้น Wartime Rampage มันจะคุ้มครับ จะได้ใช้คุ้มแน่นอน แล้ววนมาเจอคุณโมทาโร่ครับ สาย ulti ครับ ซึ่งเราอ๋อเขามี ulti ทองกันด้วย แล้วเราไม่ได้ต้าน ulti มาเลยครับเมื่อกี้ แต่จริงๆต้านไปก็ไม่มีผลอะไรนะ เพราะว่าเราจบตั้งแต่ ulti แรกไปแล้ว น่าจะต้องไปต้านน้ำแข็งแทนนะครับ น้ำแข็งค่อนข้างเยอะเลย อ่า ต้านน้ำแข็งต้านวูนสองอย่างครับ แล้วเราก็ได้ Wartime Rampage ครับ ขั้นสอง แล้วก็ได้ เอช พี คีขั้นห้าครับ แล้วก็ refresh สามครั้งเพื่อเอา Healing Gem ครับ ต้องการคีอีกสอง skill เพื่อคีสี่ดาวครับ damage เราคือมันไม่ได้แรงมากนะ แต่มันถี่มาก แล้วก็ความแรงขึ้นอยู่ที่คี damage ครับ ตัวเนี้ย วนมาเจอคุณเพอร์เฟกครับ โอ้เรามีฟอร์โนวาแล้วด้วยครับ damage ค่อนข้างหลุดโลกเหมือนกันครับคนนี้ อืม แต่ผมผม chain เร็วกว่าครับ damage เราเร็วกว่า ดูจากปริมาณของ skill ก็รู้ครับ ถ้าจะมาแข่ง chain damage กันตัวนี้นี่โนหนึ่งเลยครับ Sprite Priest refresh เอาเลือดครับ แล้วก็หาคีกันต่อครับ แล้วก็หาต้านด้วยครับ อ่า ต้านน้ำแข็งเลยครับ freeze damage ยังไม่เอาครับ แล้วก็ต้าน wound ครับ ตอนนี้เราเรากลัวคนที่เราแพ้ครับ ทุกเราชนะมาเกือบทุกคนเลย เราแพ้คุณโมทาโร่คนเดียวครับตอนนี้ ผมเลยต้องไปหา skill ครับ refresh หนึ่งครั้งครับเผื่อจะเจอคีแต่ไม่เจอก็เป็นต้าน wound ไปก่อนครับ เดี๋ยวจะซื้อน้ำแข็งครับ เพื่อเพิ่มการ active น้ำแข็งให้ freeze damage ทำงานได้มากขึ้นครับ ซึ่งเดี๋ยวเราซื้อน้ำแข็งแล้วมันจะการันตี skill rare ก็ทำให้เราได้ freeze damage สามดาวครับ แล้วผมก็รัวรัวรัวเข้าไปครับ ต่อให้มี heal เอช พี ทองก็เอาไม่อยู่ครับ รัวมากครับ damage กำลังตัดสินใจเลือกอะไรครับ เลือกเป็น Freeze Shell ครับ แล้วก็ซื้อ freeze damage ครับ แล้วเจอกับ Wound Immune ครับ ที่เลือกเป็น Freeze Shell เพราะว่าตานี้คนเล่นสาย chain damage ค่อนข้างเยอะครับ จะได้แปะน้ำแข็งสวนคืนเยอะอยู่ครับ ขีขาดอีกหนึ่งครับ ยังไม่มาเลยครับ ไม่เป็นไรครับ damage เราค่อนข้างหลุดโลกแล้วครับ ปัญหาคือตัวเราบางครับ สไปซ์ยังตัวเล็กนิดเดียวอยู่ มาเจอกับฟอสชาโดครับ คนนี้ยังไม่มีฟอสโนวาครับ ถ้าดวล chain damage กันสู้เราไม่ได้อยู่แล้วครับ damage เราถี่กว่าเยอะ แต่คุณโมทาโร่เขาก็ไปแพ้คนอื่นเยอะอยู่นะ ทั้งทั้งที่ชนะเรามา แล้วก็ไปที่ เอช พี Rampage ครับ โอ้แล้ว คีทองนี่มารัวๆเลย อ่า แล้วก็เป็น เอช พี คีครับ ช่วย burst damage ของเราครับ อ่า แล้วเดี๋ยว freeze antidote ขั้นห้าครับ แก้คุ้มเลยครับ คนเล่นน้ำแข็งเยอะจัดครับตานี้ โอ้ แล้วคนนี้สไปซ์ตัวเบลเลอร์เบล่าเลยครับ แต่ว่ายังไม่ ยังยืนไม่ไหวครับ แล้วก็แตกไปแล้วด้วยครับ สไปซ์กลับเข้า pool แล้ว เดี๋ยวผมทำสไปซ์ตัวใหญ่ด้วย แล้วคุณโมทาโร่ครับ โดน ฟอสชาโด combo chain combo ไปครับ ล่วงไปเลยครับ นี้ผมก็ไม่ต้องต้าน wound ละ ดีทั้งคู่ครับ ตัดสินใจไม่ถูกครับ เอาเป็น เอช พี คีครับ ทำ damage อ่า แล้ว Wartime Rampage มาให้ซื้อพอดีเลยครับ เดี๋ยวซื้อต่อเลยครับ แต่คีแชร์ก็น่าซื้อครับ สไปซ์ได้ตัวใหญ่ๆ แต่ถ้าเราจบจบเขาได้ก่อน สไปซ์เราจะแตกแล้วก็ Wartime Rampage ก็ดีนะ ช่วยเร่ง damage ครับ แล้วก็เจอคุณเพอร์เฟกครับ อือหือ skill ค่อนข้างเดือดนะครับ และเรียบร้อยครับ เรา chain แรงจัดเลยครับ เจอ freeze damage ติดคีเข้าไปครับ แล้วเขาไม่มี heal อะไรด้วยนะ โดน โดนเก็บเลยครับ อ้าว บอสชาโดคนนู้นก็โดนคนแคะเก็บครับ เหลือตัวตัวคนแคะครับ ไป Wartime Rampage ครับ เป็น เอช พี Share ครับ เพิ่มเลือดครับ แล้วก็ตัด heal ครับ เขาน่าจะยืนไหวเพราะ heal ด้วยอะไรเงี้ย แล้วเลือกเป็น เอช พี Heal มาเพื่อให้ heal ขึ้นเป็นสามดาวครับ แล้วเดี๋ยวซื้อเป็นต้าน ulti ไปครับ อย่างน้อยให้ดอกที่สองมาช้าๆหน่อยครับ แต่จริงๆเราเราเราโดน ulti รัวๆมึนก็ได้นะ เราไม่ได้ตีเองอยู่แล้วครับ เราให้ skill อื่นมันช่วยทำให้ครับ เป็น auto skill ครับ เนี่ยเรามึนได้ครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรา heal มา เรียบร้อยครับ damage ออกมาแรงจัดเลยครับ ตอนนี้เราไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ ต้านอย่างเดียวเลยครับ หา skill แก้อย่างเดียวเลย แล้วก็ทำ spike ตัวใหญ่ๆอ่า แล้วก็ได้ Healing Array มาครับ ถ้าแพ้ก็ได้ซื้อครับ ถ้าชนะก็จบ
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine.
แล้วยังติดมึนครับ แต่ว่าใช้ damage auto ครับ เรียบร้อยครับ สองวิจบเลยครับ Wartime Rampage ยังไม่หมดเลยครับ เป็นตัวที่ทำ damage ได้ เร็วแรงสุดในเกมเลยนะผมว่านะ ดี พี เอส ช่วง สองวิแรกเนี่ย สุดจัดจริงๆ ถ้าไม่โดนฟอนโนวาติดคีล่วงไปก่อนนะนะ
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe.